ข่าวด่วน พื้นที่สีแดงมาแรงคืนนี้หนักแรงสุด ระวังน้ำท่วม พายุเริ่มเข้าใกล้ไทยพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม ในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักตกแรงสุดใน 4 ภาคนะครับ ฝน 70% และในด้านของพื้นที่เฝ้าระวัง ในด้านของฝนตกหนักต่อเนื่อง จนถึง 16 พฤษภาคมนะครับ และพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนวันเลือกตั้ง และพยากรณ์อากาศจนถึง 21 พฤษภาคมจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน พื้นที่ไหนเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วบ้าง ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 8 9 10 11 และ 12 พฤษภาคม 5 วันนี้พื้นที่ไหนเริ่มได้รับฝนได้รับฟ้าในการทำเกษตรกรรมแล้ว ซึ่งบ้านของแอดมินเองนะครับฟ้าร้องไปร้องมาอ้อมไปอ้อมมาแต่ยังไม่ตกเลยนะครับ ตกแค่รินดินไปปลอย ตกแค่เปียก ตกแค่ชุ่มนะครับ ยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม พื้นที่ไหนมีฝนตกหนักตกแรงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งคลิปที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นคลิปภาพ ฝนตกหนักตกแรง ตกตั้งแต่เช้า จนถึงเที่ยงของวันนี้ ที่บริเวณพื้นที่บ้านกุดฮูตำบลนาสมัยอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง FC ได้ส่งมาให้นะครับ ฝนแรกแห่งปี 2566 ตกหนักตกแรงตกกระหน่ำหลายชั่วโมงติดต่อกัน จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบายและน้ำหลากท่วมล้นคันแทนา อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนในคืนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันนี้ กรมอุตุออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมาก 12 พฤษภาคม 18 นาฬิกาของวันที่ 12 ถึง 18 นาฬิกาของวันที่ 13 บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุบลราชธานี เลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 12-13 พฤษภาคม 2566 ซึ่งฝนมากที่สุดในคืนนี้นะครับ 70% ของพื้นที่ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รองลงมากรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 60% ของพื้นที่ และฝนน้อยที่สุดอยู่ที่ภาคใต้ฝน 10% ของพื้นที่นะครับ เนื่องจากล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศในเรื่องของพายุไซโคลนโมคาเป็นฉบับที่ 5 เนื้อหาใจความของประกาศล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันนี้ 12 พฤษภาคม 2566 พายุไซโคลนโมคาบริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 14.3 องศาเหนือลองจิจูด 88.4 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 139 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือด้วยความเร็วประมาณ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 พฤษภาคม 2566 ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 พฤษภาคม 2566 ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภาคมทำให้ทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันทางตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึง 16 พฤษภาคม 2566 ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากในด้านของพายุที่อยู่ด้านตะวันตกของประเทศไทยหรืออ่าวเบงกอลทางตอนกลางในขณะนี้แล้วนะครับยังมีในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวและอยู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนในขณะนี้นะครับและคาดว่าจะสลายตัวในระยะต่อไป ซึ่งหย่อมลูกนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่เข้าไทย แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นอีกนะครับจากพายุไซโคลนที่อยู่บริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทย จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มาเช่นกันนะครับดังนั้นฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น 12-15 พฤษภาคม 2566 ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในด้านของฝนในช่วงวันเลือกตั้งนะครับในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 วันอาทิตย์นี้นะครับ สำหรับใครที่จะเดินทางเลือกตั้งในช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับขอให้เตรียมตัวและพกร่มกันด้วยนะครับ เพราะประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนตกชุกเข้ามาทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้จากในช่วงนี้นะครับ 14 พฤษภาคมในช่วงวันเลือกตั้งนี้พายุไซโคลนโมคาที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนบน 14-15 พฤษภาคมจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบังคลาเทศและเมียนมาดังนั้นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับดังนั้นวันเลือกตั้งจะมีฝนในทุกภาคแต่ไม่ตกในทุกพื้นที่นะครับ ส่วนฝนในวันนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านแพร่ตากกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-36 องศาจากลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 31-34 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาสูงสุด 33-37 องศาจากลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา สูงสุด 32-36 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 32-35 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสาร มาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ